อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะพุทธโคดม พวกเราเหล่าชาวคณะสีเขียว กราบสวัสดีค่ะ อาณาจักรกรุงธนบุรี เป็นอาณาจักรของคนไทยในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2310 ถึงปีพุทธศักราช 2525 ระยะเวลา 15 ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียว คือพระเจ้า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ภายหลังอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาล่ม พร้อมกับการเสียกรุงครั้งที่สองทว่าในเวลาต่อมา สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ได้ปราบยาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ และทรงย้ายเมืองหลวงไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีรับราชการเป็นพระยาตาก ในระหว่างการสงครามการเสียกรุงครั้งที่สองของกรุงศรีอยุธยา พระยาตากได้ถอนตัวจากการป้องกันพระนคร พร้อมกับทหารจำนวนหนึ่ง โดยนำทัพผ่านโพสามหาร บ้านบางดง หนองไม้ซุง เมืองนครนายก เมืองปราจีนบุรี พัทยา สัตหีบ และระยอง ในเวลาใกล้เคียงกันนั้น ฝ่ายกองทัพพม่าได้กำลังควบคุมในเมืองหลวงและเมืองใกล้เคียง โดยมีนายอินเป็นนายกองผู้ดูแลเมืองกรุงธนบุรี ถึงอย่างไรก็ตาม อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาได้ล่มสลายลงไปแล้ว แต่ยังมีหัวเมืองอีกมากมาย ที่ยังไม่ได้รับความเสียหายจากการทำสงคราม ในเวลาต่อมาพระยาตากจึงนำกำลังรวบรวมคน ตีกรุงธนบุรีและกรุงศรีอยุธยาจากข้าศึก เสร็จแล้วจึงสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา และตั้งชื่อเมืองหลวงชื่อกรุงธนบุรี พระคือหนึ่งกลางใจไทยแซ่สอง เจ้าปกครองมองธรรมนำวิถี ตากยอดเยี่ยมเปี่ยมนักสู้กู้ธานี ศีลบารมีปกป้องคุ้มครองไทย พระทรงช่วยด้วยบุญญามหาราช เจ้าจอมปราศาสตร์นำย้ำยิ่งใหญ่ กรุงธนเน้นเด่นดีชี้ก้าวไกล บุรีไซขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังการแสดงของชาวคณะสีเขียว ชื่อการแสดงวอนพ่อตากสินได้แล้วณบัดนี้ สวัสดีค่ะ
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมาเกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระศกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร ธนบุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาว่าวอนแฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้งนาน ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสินให้แฟนคืนถิ่นสงสารบนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสานเรือนตาย ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตา
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของสีเขียวค่ะต่อไปเป็นขบวนนะคะ อันนี้ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของสีเขียวนะคะ สวยเป๊ะค่ะ นี่ก็เป็นขบวนของกรุงธนบุรีนะคะก็จะมีกรุงธนบุรีนะคะก็จะมีการทำเกษตรกรรมนะคะก็คือ ทำไร่ไถนานะคะแล้วก็จะมีการ ทำเกษตรกรรมโดยการปลูกผักผลไม้นะคะ กรุงธนบุรีนะคะก็จะมีวรรณกรรมนะคะที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะอย่างเช่นรามเกียรติ์นะคะสามก๊กนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสีเขียวนะคะขอบคุณค่ะ
ครับคุณตามครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง4ขบวนขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4ขบวนอีกครั้งครับ เป็นเช้าที่สดใสมากเพราะทั้ง4ขบวนนี้สวยงามมากเลยครับคุณตาม
ครับฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับวันนี้แดดก็ไม่แรงนะซึ่งปีก่อนเนี่ยแดด